สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้หม่อมแม่เพิ่นอยากกินคั่วเครื่องในไก่ เฮ็ดแบบน้ำน้อยๆ ใส่หัวหอมแดงว่าซั่นว่า ลูกสาวหล่าก็ได้จัดให้ตามใจคุณแม่ ตอนเช้าน่ะตกลงเมนูกันไว้แล้วว่า ตอนเย็นเฮาซื้อผักสลัดมาแล้วก็มาย่างหมู แล้วก็ตำน้ำพริกเปรี้ยวๆ ห่อหมูย่างกินกับผักสลัดบ่คุณยาย โอเค เพิ่นว่า จั่งใดพอบ่ายค่อยๆ มา ตอนแลงมา เพิ่นเห็นแหววซื้อตับไก่ เพิ่นก็เลยอยากกินอ่อมตับไก่น้ำน้อยๆ ใส่ต้นหอม ใส่หัวหอมแดงว่าซั่นพี่น้อง แหววก็เลยจัดให้ซะ ในนี่แหวว พอดีแหววถ่ายคลิป บัดนี้ลืมกด <laughs> ไปกดถ่ายรูป นึกว่ามันกดวิดีโอ ก็เลยบ่เห็นขั้นตอนต่างๆ ที่แหววเฮ็ดเนาะ ในนี่ก็สิมีหัว หลักๆ เลยก็คือหัวหอมแดง แล้วก็เครื่องในไก่ ตับไก่พี่น้อง เสร็จแล้วก็สิมีใบมะกรูด แล้วก็ส่วนเครื่องแกงก็สิมีพริกสด ตะไคร้ กระเทียม โขลกให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่เอามาใส่แหววก็สิเติมน้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อที่สิไปคั่วเครื่องในไก่เนาะ เพื่อลดความคาวของเขานำนั่นแหละ ผัดให้เครื่องในไก่ ให้เลือดให้หยังมันแห้งก่อน แล้วแหววก็เอาหัวหอมแดงใส่ เอาใบมะกรูดใส่ แล้วก็เติมน้ำจ้ะพี่น้อง ส่วนเครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาร้ากับชูรสกับเกลือนะคะ แหววสิบ่มักเฮ็ดกับข้าวใส่น้ำปลาแหม น้ำปลานี่เอาไว้ใส่ตอนใด เอาไว้ใส่ตอนที่เฮาเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วอะ แล้วทีนี้เวลาคุณยายกิน จาง จั่งสิเอาน้ำปลาใส่ แต่ว่าช่วงที่ขั้นตอนปรุงขั้นตอนหยังนี่แหววสิใส่เกลือแทนจ้ะพี่น้อง เอาช่วงนี้รอให้เครื่องในมันสุก แล้วก็ให้น้ำมันงวดลงไปกว่านี้จักหน่อยเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจ้า มาเติมน้ำปลาร้าจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ปลาร้ามา ละลายปลาร้าก่อน เดี๋ยวน้ำมันเบิด <laughs> เฮ็ดน้ำหน่อยๆ คัก น้ำเอาเจาะคักแหววก็ได้ เกลือใส่ไปแล้วตั้งแต่ตอนคั่วตับจ้า กรองเอาน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง กรองเอาตัวปลาร้า บ่ให้ก้างมันลงไปนะ เอาแต่น้ำมัน กดอัดอีกไปละสู คือว่าทันได้เฒ่าปานใด ก็หลงหน้าหลงหลังซั่นดอก หลังจากนั้นก็เติมชูรสจักนิดนึงจ้ะพี่น้อง เติมชูรส 1 ช้อนชา ปลายช้อนชา แล้วปิดเตาไว้อีกจักหน่อย ลดไฟลงก่อนจ้ะ เดี๋ยวไฟแฮงโพดเขาสิแห้งเร็วเกินไปเนาะ มาดูกันเลยจ้ะ สุกแล้วมั้งปานนี้ ฮะ โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว เป็นคือคั่วเนาะ เป็นคือผัดเนาะ ซิมก่อนจ้ะ อร่อยละ น้ำมันหน่อยโพดบ่พี่น้อง เติมน้ำอีกจักหน่อยก่อน มันออเจาะคักโพดแหม <laughs> หากคุณยายอยากซด โอเคแล้วจ้ะ สุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายกะใส่ดอกหอม เป็นเมนูอาหารที่บ่ตายตัวบ่เป๊ะๆหรอกพี่น้อง อยากใส่หยังก็คือใส่หั่นแหละ เดี๋ยวปิดไฟจักเทื่อนึงแล้วก็ให้ดอกหอมสุกก็ ให้ดอกหอมยุบก็คือสิพอละจ้ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊ส ตักใส่หม้อ โอ้ ตักใส่ถ้วย เว้าผิด <laughs> โอ้ย เนาะ ได้ถ้วยหนึ่งพอดี มาเด้อ กินข้าวกับคุณยายบัดนี้เพื่อนๆ แซ่บบ่ ฮะ
ขามใช่
บ่ หัวหอมมันส้มเอง ได้น้ำไป กินซดใส่คำใหญ่ๆ แน่ซั่นดอก เบิดถ้วยเลยเด้อ ให้กินเบิดถ้วยเลยเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อ บ่มีหยังให้ บ่มีหยังตอบแทนดอก นอกจากคำว่าขอบคุณนี่ล่ะ เพื่อนๆ ที่มาซอยสนับสนุนก็ได้อะ โอเคจ้ะ บ๊ายบาย